สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับสาวก ISUZU นะครับสาวกคนที่ต้องบอกว่าทั้งสวยและประหยัดน้ำมันนะครับวันนี้มาพบกับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับหลายท่านที่เห็นผมรีวิวรอบก่อนนะครับในส่วนของ Stealth ที่เป็น 4 ประตูไปนะครับวันนี้มาพบกับ 4 ประตูไม่ใช่ Stealth ที่เป็นแบบ cab นะฮะเป็นแบบ 2 ประตูนะครับยกสูงด้านหลังของผมนะครับอย่างที่บอกครับ Stealth เป็นรุ่นพิเศษของ ISUZU นะครับที่นะครับมีจริงๆอ่ะ ISUZU จะผลิตมาเป็นจำนวนจำกัดนะครับ แค่ 1,000 คัน แต่ด้วยความที่ ISUZU นะครับได้รับออเดอร์นะครับเยอะมากนะครับในช่วงที่ผลิตในส่วนของปีเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 นะครับ ก็เลยเพิ่มจำนวนการผลิตนะครับให้หลาย ๆ ท่านที่สนใจแล้วก็ได้ครอบครองนะครับสำหรับ Stealth มีอยู่ 2 สี สีดำอย่างที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้สีขาวมุกนะฮะวันนี้เรามาดูสีขาวกันนะครับซึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับในส่วนของหน้าตาของ ISUZU ตัว Stealth นะครับจะมีความพิเศษในส่วนของสีที่ตัดกันนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสีดำ piano black นะครับแล้วก็จะสลับกับสีดำด้านนะครับ หลายๆ คนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับรอยคาดตรงนี้นะครับมีตั้งแต่ X Series มาแล้วนะครับซึ่ง ISUZU ใส่มา ทุกรุ่น ซึ่งผมก็มองว่าสวยดีนะครับเพราะว่าทำให้ดูมีมิติของหน้ารถมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้ารุ่นนี้จะเป็นมีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับด้านล่างแล้วก็ส่วนของไฟตัดหมอกจะมีแอบมีเหมือนเขี้ยวนิดนึงนะครับ เป็นไฟตรงไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะฮะไฟ Daytime Running Light ตอนกลางวันตัวนี้นะครับจะสว่างมากนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดู <laughs> รอบที่หลังนะให้ดูก่อนว่าสว่างขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แต่ว่าในเวลากลางคืนจะดูนวลตามากขึ้นนะครับและไฟโปรเจคเตอร์จะเป็นไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรอบคันกันหน่อยครับบอยนะครับสำหรับคันที่แล้วนะครับสีดำเป็นล้อแต่งไปนี่มาดูล้อเดิมนะครับล้อเดิมจากโรงงานสำหรับล้อ Stealth นะครับจะมีความ ถ้าเป็น X Series จะเป็นล้อแบบล้อทรงเดียวกันครับแต่ว่าจะไม่ปัดเงาดำปัดเงาแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำปัดเงานะครับต้องบอกว่ายางใหม่เพราะว่ารถยังปี 19 อยู่เลยนะครับรถใหม่เลยนะครับจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับสำหรับ ISUZU นะครับตรงมือเปิดตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจมาให้ดูนะครับสำหรับ ISUZU นะครับเวลาล็อกกดล็อกนะครับแต่เวลาเปิดไม่ต้องกดก็ได้นะครับจับเฉยๆก็เปิดแล้วนะครับผมเปิดมาดูภายในได้เลยนะครับ สำหรับ Stealth นะครับจะไม่มีคำว่า Stealth อยู่ด้านหลังนะครับจะมาอยู่ที่แผงข้าง เขาเรียกว่าตรงแผงประตูนะครับตรงนี้นะครับลาย piano black จะมีคำว่า Stealth อยู่นะครับภายในนะครับอย่างที่บอกครับว่า Stealth ก็ทำเป็นรุ่นพิเศษนะครับจะมีความแตกต่างไปจากรุ่นธรรมดาเยอะพอสมควรนะครับ เห็นได้หลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของเบาะนะครับ เบาะที่ต้องบอกว่าแตกต่างก็คือถ้าเป็น X Series จะเป็นเบาะหนังดำ ด้ายแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเดินด้ายสีขาวนะครับทำให้ดูมีความเรียบหรูแล้วกันเนาะนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เป็นวัสดุที่คืนรูปได้เร็วมากนะครับ เวลานั่งแล้วก็จะดูกระชับนิดนึงเพราะว่าเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็จะคืนรูปสังเกตว่าคืนปล่อยปุ๊บมันจะคืนทันทีเลยนะครับ ผมชอบตรงนี้นุ่มดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอนะครับ ก็จะเป็นจอขนาดใหญ่ Navigator เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยมาก ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ISUZU ทำมารุ่นหลังๆนะทั้ง Stealth แล้วก็ทั้ง X Series หลังคาผ้าหลังคาจะเป็นสีดำสังเกตว่าตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไปเก็บงานให้นะครับ <laughs> อันนี้จะมีอักขระนิดนึงนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เป็นสีดำนะครับ จะดูแลรักษาง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสีครีมหรือสีออกสว่างสว่างหน่อยแล้วมันจะทำให้เปื้อนเร็วนะครับ ตัวนี้ผ้าหุ้มพลาสติกหุ้มบังแดดยังไม่แกะออกเลยนะครับ เบาะด้านหลังยังสวยงามอยู่นะครับ โอเค มาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ น้องออยมาดูด้านหลังนะครับอย่างที่บอกครับ Stealth เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ความพิเศษของ Stealth ที่เห็นได้ชัด ถ้าเรามองจากด้านหลัง เราจะไม่เห็นคำว่า Stealth อยู่ด้านหลังนะครับ หรือเป็นเกรดรุ่นอย่างตัว Z Passive ยังเห็นอยู่นะครับ 1.9 Blue Power จะดูจากตรงนี้นะครับ เป็น DDI นะครับ Blue Power แล้วที่เห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเป็นตัวสีดำมันจะกลืนๆกัน มันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ตัวนี้สีขาวจะเห็นได้ชัดเลยว่า กันชนท้ายจะแอบมี เป็นอะคริลิกสี ดำ piano black ดำดำเงาเงานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาถึงด้านล่าง ซึ่งทำให้เป็นความพิเศษมากขึ้นนะครับ ให้ดูหล่อขึ้นถ้ามองจากด้านท้ายมานะครับ แล้วก็ไฟท้าย LED แล้วด้วยนะครับ โอเค ดูรอบคันกันแล้วนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศทรงครีบฉลามตัวนี้จะมีเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่า อย่างที่บอกครับ รถปี 2019 ไมล์น้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าไมล์เท่าไหร่นะครับ โอเค ชึบ ผมขออนุญาตสตาร์ทก่อนนะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บหน้าจอสวยงามทีเดียว Smart World Connected นะครับโอเค เลขไมล์อยู่ที่ 24,223 กิโลเมตร ไมล์20,000 กิโลนะครับ คันนี้นะครับสำหรับ Stealth สีขาวคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าทั้งสวยทั้ง limited แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ นี่หน้าจอก็จะประมาณนี้ อ๋อ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเป็นตัว Navigator ไม่ใช่ Navigator ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ มีเนด้วย ใช่ โอเค ผมลืมไปว่าตัวนี้map มันกดไม่ได้ <laughs> มันจะต้องกด home ก่อนนะครับ มี Navigator ให้นะครับ นะโอเค multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ มี Cruise Control ให้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็เป็นหนัง ซึ่งด้ายก็จะเป็นตัวเดียวกันกับเบาะนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ โอเคนะฮะไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ไปดูหัวนงหัวน็อต ผมต้องเรียนก่อนนะครับว่าคันนี้เพิ่งเข้ามา นะครับต้องบอกว่าเพิ่งเข้ามาผมเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดเยอะมากนะครับนี่ให้ดูเดิมๆก่อนเนี่ยลงรถมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ล้างเครื่องยนต์อะไรมากมายแต่นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่ารถเดิมอยู่แล้วรถสวยอยู่แล้วห้องเครื่องไม่ได้ล้างอะไรมากแต่ความสวยความเดิมยังคงอยู่ให้สังเกตที่หัวน็อตนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนหลายคนถามว่ารถใหม่ๆอย่างนี้ทำไมถึงขายนะครับนี่เห็นไหมครับรถมีอุบัติเหตุอะไรไหมนะครับให้ดูเลยว่าความเดิมของตัวรถนะครับผมเนี่ยฮะ นะครับจุดอาร์คเม็ดอาร์คต่างๆนะครับฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนยังคงใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เนี่ยหัวน็อตเห็นไหมครับสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power 150 แรงม้า ซึ่งเป็นตัวประหยัดสุดแล้วครับของ Isuzu นะครับผมอ่ะโอเคนะครับนี่ฮะผมลืมไปเห็นไหมครับ ไฟ Daytime Running Light เนี่ยถ้าเป็นตัวก่อนเนี่ยโฉมก่อนที่ยังไม่ใช่หน้า Stealth นะครับ เขาบอกว่ามันไม่ค่อยสว่างมากนะครับขับตอนกลางวันอาจจะดูไม่เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ก็เลยทำปรับเพิ่มในส่วนของแสงให้มีความสว่างมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟในตอนกลางคืนนะครับเขาจะลดระดับ ของความสว่างลงให้มันนวลๆตานิดนึงนะครับตัวนี้ก็ถือว่า Isuzu ปรับปรุงได้ดีพอสมควรนะครับมาพูดถึงเรื่องรถใหม่กันดีกว่ามาพูดถึงราคาดีกว่านะครับราคารถใหม่รุ่นนี้นะครับผม854,000 บาทนะครับ854,000 บาทนั่นคือราคารถใหม่สำหรับตัว cab นะครับสำหรับตัว cab เกียร์ manual นะครับลืมบอกไว้ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับวันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับใครที่ถามผมเข้ามา ตัว cab มีไหมราคาเท่าไหร่มาแล้วนะครับวันนี้ 599,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับปกติผมขายที่ 629,000 บาทนะวันนี้ผมให้ราคาพิเศษนะครับ 599,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Isuzu Blue Power นะครับผมเป็น 1.9 Blue Power Stealth คันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดแล้วก็สีขาวมุกตัวนี้หล่อมากๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจทักเข้ามาได้นะครับผมเป็นต่อนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้เลยนะครับ 090-521-4444 ถ้า ท่านติดต่อไม่ได้ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ไลน์ให้นะครับ add ไลน์มาเลยนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยววันหลังมีคลิปอะไรหรือมีรถอะไรที่น่าสนใจเข้ามานำเสนออีกรอบนึงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ